โภชนะเภสัชเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์กับชีวิตของเรามาก ณ ปัจจุบันเนี่ย นะมีคนนำโภชนะเภสัชเนี่ยนะครับไปใช้เกี่ยวกับดูแลสุขภาพร่างกายในด้านต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโภชนะเภสัชกับ โรคเก๊าท์นะครับ ซึ่งมันจะมีผลยังไงนะกับร่างกายจะช่วยเราได้ยังไง โรคเก๊าท์เป็นโรคหนึ่งนะครับ เป็นโรคที่เป็นกันพอสมควรนะครับ และเป็นโรคที่หายยากนะครับ แต่สามารถหายได้หายขาดได้นะครับ ถ้าเราดูแลตัวเองที่ดีรักษาดีนะครับ ดูแลตัวเองที่ดี แต่พอเรามาเจอโภชนะเภสัช อาจจะมีผลที่ทำให้เราเนี่ยเห็นผลเร็วขึ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะต้องเอ่อไม่ต้องทานยาก็ได้ในบางคน หรือบางคนที่เป็นมากก็ทานยาควบคู่กันไปได้นะครับ และทำให้ร่างกายสามารถหายได้นะครับ โรคเก๊าท์หายได้นะครับนะครับ แล้วก็เป็นโรคที่บางคนเป็นกันมานาน เป็นเรื้อรังกันมานาน ก็มีอาการปวดเจ็บปวด อันนี้คือทรมาน ไม่สามารถออกไปทำงานได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนอื่นก็ผมขอจะเล่าเกี่ยวกับโรคเก๊าท์ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ โรคเก๊าท์คืออะไรครับ โรคเก๊าท์ก็คือโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง นะครับ เพราะโรคข้ออักเสบเนี่ยเราก็มีหลายชนิด ข้ออักเสบทั่วๆไป รูมาตอยด์ก็โรคข้ออักเสบนะครับ แต่ต้นเหตุคนละอย่าง โรคเก๊าท์ก็เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง ซึ่งต้นเหตุมาจากกรดยูริก ซึ่งกรดยูริกนั้นมันเกิดจากการกระบวนการเผาผลาญ หรือเราเรียกทางด้านเคมีว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับ ซึ่งเผาผลาญนะครับ เผาผลาญสารพิวรีนออกมา และมันกลายเป็นกรดยูริก แล้วถ้าเกิดมันเผาผลาญขึ้นมามากเกินไป ยูริกสูงเกินไป มันทำให้ร่างกายไม่ สามารถที่จะ สลายออกไปหรือขับออกได้ง่ายในทางทางปัสสาวะโดยไตเป็นผู้ขับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันขับออกไม่ได้ มันก็ตกเป็นผลึกออกมาตามข้อของเราจุดต่างๆนะ ไม่ว่าข้อนิ้วข้อเท้าหัวเข่า มันเกิดอาการปวดอักเสบอย่างรุนแรงขึ้นมาได้ แล้วแต่ว่าใครจะเป็นมากเป็นน้อยหรือเป็นเรื้อรังนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่คนเป็นกันมา และคนส่วนใหญ่ก็จะมีโรคอื่นร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ โรคภาวะหัวใจ โรคไตเรื้อรัง ไอ้พวกนี้ก็ เป็นโรคที่ร่วมกันกับการเป็นเกาต์ บางคนเป็นโรคอ้วน เป็นโรคเบาหวาน ก็เป็นเกาต์ตามมาได้ เพราะฉะนั้นโรคเก๊าท์จึงเป็นโรคที่เกิดขึ้นรวมๆกันนะครับ เกิดขึ้นได้กับคนได้ทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถเป็นแล้วหายได้นะครับ ตอนนี้อาการของโรคเก๊าท์ส่วนใหญ่เริ่มต้นจะเกิดที่ข้อเท้าก่อน นะครับ เขาเรียกว่าโรคเก๊าท์กำเริบ มันจะเกิดการโจมตีอย่างกระทันหันแบบข้ามคืนเลย มันอยู่ดีบางคนเกิดการปวดข้อขึ้นมา นอนๆแล้วปวดขึ้นมา เจ็บปวดขึ้นมานะครับ แต่พวกเนี้ยช่วงแรกๆมันจะเป็นเป็นหายๆนะครับ จะพบบ่อยตามข้อเท้าต่างๆ และข้ออื่นๆนะครับ อาการที่พบก็คือมีอาการปวดอย่างรุนแรง มันอยู่ดีก็ปวดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะครับ นะครับ ข้อบวม มาเป็นรอยแดง ข้อมีอาการฝืดนะข้อต่อมีอาการร้อนๆลุ่มๆร้อนๆนะครับแล้วก็ข้อต่อมันจะมีความอ่อนนะครับมันไม่แข็งกระด้างอ่าเหมือนที่เราเคยทำถ้าเคยเจอปกตินะครับ โรคเก๊าท์เนี่ย มันจะกำเริบเป็นเวลาในเริ่มจากสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์ อ่ามันมันขึ้นปี๊ดเลยมันเป็นปุ๊บแล้วมันก็จะทุเลาเบาๆลง ในกรณีเนี้ยมันก็จะอยู่กับเราขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงบางคนก็อยู่นานๆหลายๆปีนะเขาเรียกว่าโรคเก๊าท์เรื้อรัง ถ้าเป็นปล่อยที่นานๆเนี่ยครับอ่าจากการที่เรา ไปกินอะไรซ้ำๆนะครับร่างกายทำอะไรซ้ำๆที่มันคงที่จะทำให้กรดยูริกสูงสูงขึ้นอยู่ซ้ำๆมันก็จะเกิดการโจมตีซ้ำๆแล้วก็ไม่หายนะครับก็ต้องรักษาอยู่ล่ำไปเรื่อยๆ นะฮะก็คือกลายเป็นโรคเก๊าท์ที่เรื้อรังตอนนี้ สาเหตุล่ะครับสาเหตุของกรดยูริกที่มันเกินขึ้นมาได้เนี่ยมันเพราะอะไรเรามาดูกัน ส่วนใหญ่แล้วนะครับเริ่มต้นก็มีจากการขับถ่ายที่มันน้อยอันดับแรกเลยนะครับไตเนี่ยเป็นตัวขับถ่าย กรดยูริกของเรานะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับที่กรดยูริกที่มันผ่านกระแสเลือดมาทางไตแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไตไม่สามารถกรองได้เนี่ยหรือกรองไม่ดีไม่ดีไม่ดีพอเนี่ยมีผลแล้วมันจะกลับไปย้อนกลับไปกลายเป็นผลึกนะครับตอนนี้อันดับแรกเนี่ยผมก็บอกว่า พื้นฐานน่ะ ขอให้เราทุกคนน่ะดื่มน้ำให้มากๆให้ได้วันละ แปดถึงสิบ แก้วหรือประมาณสองลิตรอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยทำให้ช่วยขับกรดยูริกออกมาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มน้ำน้อยก็มีผลที่จะทำให้เกิดเป็นโรคเก๊าท์ได้จากการกรดยูริกที่มันย้อนกลับเป็นตะกอน นะครับหรือเกิดจากการผลิตกรดยูริกมากเกินไปซึ่งสาเหตุก็มาจากกรรมพันธุ์ก็ได้หรือเหมือน มา จากการทานอาหารก็ได้นะครับอาหารที่มันมีตัว สารพิวรีนสูงมากเกินไปก็จะเกิดกรดยูริกขึ้นมาตามทำให้ไตทำงานหนักนะครับ อาหารที่มีสารพิวรีนสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะฮะนี่ฮะ พวกเนื้อแดงเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อแดง พวก อวัยวะของสัตว์เครื่องในสัตว์อาหารทะเล นะครับหรือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ นะครับเบียร์เนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เกิดสารพิวรีนหรือ ของหวานๆที่โดยเฉพาะผลไม้หวานเนี่ยจะมีน้ำตาลฟรุกโตสเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดกรดยูริกสูงขึ้นได้นะครับเพราะมันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสารพิวรีนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นทำให้กรดยูริกพวกนี้เพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการเป็นโรคเก๊าท์นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ยาบางตัวนะครับ ไม่ไม่อย่างเช่นยารักษาความดัน ยาแอสไพริน ยาขับปัสสาวะ ยาสำหรับพวกข้ออักเสบ โรคสะเก็ดเงิน พวกนี้มีผลที่ทำให้กรดยูริก สูงขึ้นได้ เพราะนั้นยามีผลข้างเคียง เพราะนั้นถ้าใครไม่รู้ทานยาพวกนี้ไปมีผลทำให้เป็นโรคเก๊าท์ตามมาได้นะครับ และไม่ว่าจะเป็นยาที่ป้องกันการปฏิเสธการปลูกถ่ายอวัยวะ หรือว่ายากดภูมินะครับ พวกนี้มีผลทำให้กรดยูริกสูงทั้งนั้นเลยนะครับ พวกนี้ ต่อไปน้ำหนักตัวนะครับ พวกพวกที่เป็นโรคอ้วน นะครับ โรคเบาหวานพวกนี้มีผลที่ทำให้กรดยูริกเกิน ทำให้ไตทำงานหนักนะครับ จัดการกรดยูริกไปไม่ไหวไม่ทัน มันจะย้อนกลับไปตะกอน ของเก๊าท์ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีปัจจัยต่างๆนะครับ อย่างเช่น ผู้ชายวัยกลางคนนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญสตรีที่ผู้หญิงที่หมดประจำเดือนก็มีผลนะครับ มีความเสี่ยงที่เป็นโรคเก๊าท์ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ครอบครัวที่เคยมีประวัติเป็นโรคเก๊าท์มันสามารถติดต่อทางพันธุกรรมได้นะครับ หรือผู้ที่เป็นการผ่าตัดบาดเจ็บพวกนี้ก็มีผลที่ทำให้โรคเก๊าท์กำเริบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวได้ อันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูครับ กรดยูริกทั้งหมด ที่ขับออกมาจากร่างกาย ที่เกิดขึ้นในร่างกาย นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากการเผาผลาญ เผาผลาญเราทางเคมี เรียกว่าแคตาบอลิซึมซึ่งมันอยู่ในกระบวนการเมตาบอลิซึมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเมตาบอลิซึมจึงเป็นปัจจัยหลัก ที่ร่างกาย จะมีผลว่าคนคนนี้จะเป็นโรคเก๊าท์หรือไม่โรคเก๊าท์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการเผาผลาญแคตาบอลิซึมที่ดีจะนะครับ จะมีผลทำให้ร่างกายนั้น ปล่อยกรดยูริกออกมาที่ไม่มากเกินไป มันสมดุลไตก็ขับออกได้ทัน นะส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการกินครับ นะ ทั้งหมดเนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกรดยูริกมันก็จะแบ่งแยกออกมาว่า กรดยูริกที่เกิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากกระบวนการเผาผลาญ นะครับ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเซลล์ของเราข้างในเนี่ยมันมีการตาย คือเซลล์ของเรามีการตายทุกวัน เมื่อเซลล์ตาย มันก็ต้องเอามาทำลาย เมื่อทำลายมันก็จะได้สารพิวรีนออกมาเปลี่ยนเป็นกรดยูริก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสารพิวรีนสูงเกินไปพูดง่ายๆว่าเซลล์ตายมากกว่าปกติอ่ะอ่าเซลล์ไม่แข็งแรงตายเร็วกว่าปกติ มันก็เกิดกรดยูริกเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ นะเพราะฉะนั้นกระบวนการเมตาบอลิซึมจึงเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เกิด กรดยูริกนะครับ ส่วนอ่าแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวที่ระบายกรดยูริกออกมาจากร่างกาย โดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะแบ่งออกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระบายออกมาทางอุจจาระ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบายมาทางปัสสาวะอ่านี่ที่เราเห็นตามนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดการกินน่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากินเข้าไปเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดกรดยูริกเพิ่มขึ้นก็คือพวกเนื้อสัตว์ อาหารทะเล นะครับเครื่องในสัตว์นะครับอันนี้คือเป็นตัวเป็นตัวที่ทำให้เกิดสารพิวรีนเพิ่มขึ้นเมื่อสารพิวรีนเพิ่มขึ้นสูงกว่าปกติมันก็เกิดยูริกสูงกว่าปกติพวกแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์นะครับเน้นเลยแล้วก็น้ำตาลฟรุกโตสที่มีอยู่ในผลไม้หวานๆต่างๆเพราะฉะนั้น ถามว่าน้ำ ผลไม้หวานทานได้ไหมทานได้ครับ แต่เราก็ทานแบบพอประมาณอย่าไปทานผลไม้หวานบ่อยๆทีๆมากเกินไปเอาผลไม้อื่นทานสลับกันบ้างโอเคไหมครับนะทานผลไม้แล้วยิ่งถ้าเกิดเราทานผลไม้ สดๆเลยจะดีกว่าทานผลไม้ที่ เขาทำสำเร็จรูปออกมาไอ้นั่นคือจะไม่มีกากใยจะไม่มีสารอื่นสักเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นมันจะมีเป็นน้ำตาลเยอะซะมากกว่าคือคือโดยเฉพาะฟรุกโตสเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเป็นผลไม้ที่เป็นกล่องอย่างเงี้ยครับมันจะมีฟรุกโตสเยอะแล้วจึงใครที่กินบ่อยๆกินทุกวันยิ่งเฉพาะกินกลางคืนด้วยเนี่ยจะชัดเจนเลยมันจะมีผลเร่งทำให้เกิดสารพิวรีนเยอะขึ้นแล้วไปทำให้ก่อให้เกิดกรดยูริกเพิ่มขึ้นจึงเนี่ยครับเวลาคนนอนหลับขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะกลางคืนอยู่ดีก็ปวดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวอยู่ดีก็ปวดขึ้นมาเนี่ยครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่เป็นเกาต์นะครับ อ่ะต่อไปตอนนี้เรามารู้จักสารพิวรีน บางคนก็เอ๊ะสารพิวรีนคืออะไร แล้วสารพิวรีนมันมีความสำคัญไงกับร่างกายแล้วทำไมร่างกายต้องกำจัดสารพิวรีนอยู่ทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะเซลล์เราตายทุกวันมันต้องหมุนเวียนกันสร้างใหม่ถูกไหมครับแต่ถ้ามันสมดุลก็จะไม่เป็นเกาต์อ่านั่นคือมันพอดีไม่ตายเร็วเกินไปนะครับไม่เสียเร็วเกินไปนะครับนี่คือเซลล์ของเราจากซ้ายมือรูปเซลล์เซลล์เดียวร่างกายเรามีเซลล์ทั้งหมด หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์ ในแกนกลางของเซลล์จะเป็นนิวเคลียสคือเบอร์สอง ในนิวเคลียส ก็จะมี ดี เอ็น เอ มีโครโมโซมก็คือเบอร์สาม นะครับ โครโมโซมของมนุษย์เรานะครับก็ยี่สิบสามคู่นะครับแล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ตัวนี้นะครับข้างในเนี่ยก็จะมีสารพิวรีนนะครับ โดยโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของเราแบบนี้ นี่คือโมเลกุลหนึ่งโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ โดย ดี เอ็น เอ ก็จะมีอยู่ข้างในจะมีแบ่งเป็นสามส่วนในโมเลกุลส่วนที่หนึ่งสีแดง ก็จะเป็นกลุ่มฟอสเฟต นะครับส่วนที่สองสีฟ้าเราเรียกว่ากลุ่มไนโตรเจน นะครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มน้ำตาล น้ำตาลจะมีสองแบบ น้ำตาลเรียกว่าดีออกซีไรโบสก็คือ ดี เอ็น เอ แต่ถ้าน้ำตาลไรโบสก็จะเป็น อาร์ เอ็น เอ นะครับโดยโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ มันก็จะต่อกันเป็นพวงอย่างนี้ เป็นยาวอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับโดย คุณจะเห็นตัวไนโตรเจนเบสนะครับก็ตัวไนโตรเจนเบสเนี่ยก็จะเป็นตัวตัว G ที่กวานีนเห็นไหมครับจะจับคู่กับตัว C ไซโตซีนอันนี้คือจะจับคู่กันเลยเป็นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัวไทมีนตัว T จะจับคู่กับตัว A อะดีนีนนะครับเพราะฉะนั้น ตัว G จับคู่ตัว C ตัว T จับคู่ตัว A แต่แล้วแต่ว่าเป็นยีนของ พันธุกรรมของแต่ละใครแต่ละบ้านใครมันจะสลับกันไปสลับกันไปไม่เหมือนกันแต่มันจะจับคู่แบบนี้ G ต้องจับกับ C T ต้องจับกับ A อันนี้เขาเรียกเป็นโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับโดยเป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสอ่ะตอนนี้มาดูครับ นี่ครับ โครงสร้างขยายออกมา ตัวที่เป็นเบสที่เป็นตัว ไนโตรเจนเบสเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มทางขวามือก็เรียกสารพิวรีน สารพิวรีนนะครับก็คือตัวอะดีนีนกับกวานีนเห็นไหมครับส่วนข้างล่างไพริมิดีน ไพริมิดีนก็จะมีไซโตซีน นะครับยูราซิลไทมีน ยูราซิลเนี่ย จะเป็นเบส จะเป็นไนโตรเจนเบสซึ่งอยู่ในเฉพาะ อาร์ เอ็น เอ นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็น สายของ อาร์ เอ็น เอ จะไม่มีไซโตซีนจะเป็นยูราซิล ยูราซิลก็จะไปจับกับตัว G กวานีน ส่วนอะดีนีนก็จะมาจับกับไทมีนเหมือนเดิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคือเซลล์ของมนุษย์เราเป็นแบบนี้ตอนนี้เรามาดูตัวพิวรีนดีกว่าอะดีนีนกับกวานีนตัวนี้แหละครับ ก็คือตัวพิวรีนที่ร่างกายเราต้องขับออก ทุกวันทุกวันนะ เพราะเซลล์เราตายทุกวันแล้วเรากินอาหารเข้าไปทุกวันมันก็จะเจอสารพิวรีนนะครับสองกลุ่มนี้ซึ่งสารพิวรีนสองตัวนี้มันก็จะเกิดการปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่าอย่างเช่น ข้างบนกวานีนกวานีนก็จะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมนี่แหละกระบวนการเผาผลาญนี่แหละครับเปลี่ยนเป็นแซนทีนจากแซนทีนมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นกรดยูริกแล้วออกไปจากร่างกาย นะครับส่วนตัวอะดีนีนมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นไฮโปแซนทีน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแซนทีนแล้วก็เปลี่ยนเป็นกรดยูริกออกไปจากร่างกาย ครับโดย ตอนที่เปลี่ยนจากไฮโปเป็นแซนทีนหรือเปลี่ยนจากแซนทีนไปเป็นกรดยูริก มันจะใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่าแซนทีนออกซิเดสเอนไซม์ตัวนี้แหละครับสำคัญเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์คนที่เป็น โรคเก๊าท์เรื้อรัง เรียกว่าเป็นหนักเป็นนานปวดบ่อย ทนไม่ไหวหมอจะใช้วิธีหนึ่งคือการลดกรดยูริกให้คนคนนั้นโดยการใช้ยาไประงับการทำงานของตัว เอ็กเอ่อแซนทีนออกซิเดสก็คือเอนไซม์ตัวนี้ไม่ให้ทำงาน พอไม่ให้ทำงานมันก็จะไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเป็นกรดยูริกเพิ่มขึ้นได้นี่แหละครับนะ ต่อไประยะของการเป็นโรคเก๊าท์เนี่ย จะมีอยู่สี่ระยะด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่า สี่ระยะของการเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยเป็นยังไง และเราสามารถแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ยังไง ไม่ให้แย่ลงกว่าเดิมได้ยังไง เรามาดูระยะแรก ระยะที่หนึ่งเขาเรียกว่า ระยะระดับกรดยูริกที่สูง ระยะเนี่ย เป็นระยะที่ มันเริ่มก่อตัวนะครับ เริ่มเป็นเริ่มเริ่มก่อตัวแรกๆ ยังไม่มีอาการเลย ระยะนี้จะไม่มีอาการเจ็บปวด ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้น เรายังไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือกรดยูริกมันสูงแล้วล่ะอ่าถ้าใครที่ไม่เคยไปหาหมอก็จะไม่รู้ มันก็จะก่อตัวไปเรื่อยๆ อยู่ในกระแสเลือด แล้วมันก็เข้ามาก่อตัวเป็นผลึกรอบๆข้อต่อ มันจะแทรกเข้าไปในข้อต่อนะครับอ่าเราเรียกว่า ภาวะกรดยูริกเลือดสูง อ่าไม่มีอาการ นะโดยสารพิวรีนตัวเนี้ยมันจะผลิตขึ้นมา มันจะมีมากเกินไป จนร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเผาผลาญแล้วเอาตัวกรดยูริกเนี่ยออกไปได้ทัน นะครับ มันจึงทำให้เกิดเป็นผลึก ผลึกตัวนี้เราเรียกว่าเกลือยูเรตนะพวกผลึกโซเดียม นะครับโซเดียมแคลเซียมยูเรตตัวนี้นะครับ มันก็เกาะอยู่ตามข้อ มันเริ่มที่ข้อก่อนนะครับ โดยอาหารที่มีสารพิวรีนเยอะอย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นพวกอาหารพวกเครื่องดื่ม อาหารทะเลเครื่องดื่มก็เป็น พวกเบียร์นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตสนะครับ อันนี้คือจะเห็นชัดเลยนะครับ ระดับกรดยูริกเนี่ย พวกเนี้ย มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ มันจากน้อยไปมาก เพราะนั้นเราจึงไม่เกิดอาการกรด ตัวตะกอนของเกาต์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีน้อยๆยังไม่มีเยอะ อาการยังไม่ออกนะครับ นะแล้วก็ สาเหตุอย่างที่บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวโรคไต ยาขับปัสสาวะแอลกอฮอล์ มากๆไปหรือว่าการทำงานของไทรอยด์ที่น้อยเกินไปมีผลนะครับ พันธุกรรมการทานอาหารที่มีปริมาณสูง อันนี้มีผลทั้งนั้นเลยที่จะทำให้เกิดกรดยูริกที่สูง นะเพราะฉะนั้นระยะแรกนี้ไม่มีอาการปวดข้อ ไม่มีอาการแดง ไม่มีอาการบวม นะครับ มีเพียงกรดยูริกในเลือดสูง แล้วก็มีตะกอนเกิดขึ้น เริ่มมีละสะสมตามข้อต่างๆนะครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปมาดูในระยะที่สอง ระยะที่สองเขาเรียกว่าระยะเฉียบพลัน ระยะเนี่ย มันจะเริ่ม มีอาการปวดในเวลากลางคืน โดยไม่รู้ตัวแล้ว มันจะมีอาการปวด บวมแดงขึ้นมาที่ข้อต่อ ส่วนใหญ่จะเกิดที่ปลายนิ้วก่อน ปลายนิ้วเท้านะมีอาการปวดปลายนิ้วเท้า มันยังไม่ลุกลามไปข้ออื่น เริ่มต้นก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดนิ้วเท้า บางทีก็เกิดที่ตรงหัวเข่าก็มี เพราะนั้นตะกอนตรงเนี้ยมันเป็นรูปเข็ม พอรูปเข็มปุ๊บมันตะกอนมันออกเป็นรูปเข็ม มันก็จะเจ็บ เพราะมันก็ตำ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 ตามเนื้อเยื่อภายในของเรานะครับ นี่คือตะกอนของกรดยูริกเขาเรียกว่าเกลือยูเรตมันเกิดการเจ็บขึ้นมา เพราะนั้นเวลาคนนอนแล้วสะดุ้งขึ้นมานอนไม่หลับ มันปวดขึ้นมาได้ยังไง นี่แสดงว่ามันเริ่มเข้าระยะที่สองแล้ว อ่าระยะนี้เริ่มเท่าระยะที่สองแล้วถ้าใครรู้ตัว นะครับรีบรักษานะก็จะหายได้ไวกว่าคนที่เป็นระยะที่สามขึ้นไป นะครับมันก็เริ่มมีอาการอักเสบพอร่างกายมีอาการอักเสบก็แสดงว่าเม็ดเลือดขาวออกมาทำงาน พอเม็ดเลือดขาวทำงานปั๊บมันจะปล่อยสารอักเสบออกมาเมื่อปล่อยสารอักเสบมาเกิดอาการปวดทันทีนี่คือลักษณะของมนุษย์เรา ร่างกายตรงไหนที่มีปัญหาเกิดการอักเสบเม็ดเลือดขาวมาทำงานปล่อยสารอักเสบเกิดอาการปวดถ้าตรงจุดนั้นรักษาได้รักษาหาย ร่างกายจะปล่อยสารอีกตัวหนึ่งมาจัดการสารอักเสบ ให้มันหยุดอาการปวดจะเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะหยุดอาการปวดลงนี่คือระยะที่สอง เรามาดูระยะที่สามครับ ระยะสามนี่คือระยะที่เริ่มเรื้อรัง เริ่มเรื้อรังแล้วนะครับเขาเรียกว่าระยะวิกฤต นะผู้ป่วยที่เป็นโรคเก๊าท์เนี่ยเกือบทั้งหมดระยะเนี้ย จะเป็นระยะที่ มีอาการ มีปัญหาอยู่เรื่อยๆ ค่อยๆลุกลามเป็นเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายนะครับก็แสดงว่า วันไหนที่เป็นอาจจะทำงานไม่ได้อาจจะมีอาการปวดปวดมากปวดน้อยแล้วแต่และมันมีอาการที่หยุดลงหายลงได้ เป็นเป็นหายหายนี่คือระยะเริ่มวิกฤตแล้วแต่ระยะนี้ เป็นแล้วต้องรีบหาหมอ ต้องรีบรักษา ถ้าไม่รักษามันจะยาวกลายเป็นโรคเรื้อรังไปเลยแล้วตอนนี้รักษาเป็นปีกว่าจะหายนานหรือบางคนเป็นจนตลอดชีวิต ก็เป็นไปได้แล้วก็ต้องไปกินยาต้องไปฉีดยา นะครับเพราะนั้น เป็นระยะเนี้ย ต้องรีบรักษาแต่ถ้ารู้ตัวก่อนตั้งแต่ระยะที่สองรักษาได้เลยตอนนี้ระยะสุดท้าย ระยะที่สี่นี่คือระยะเรื้อรัง คนส่วนใหญ่เนี่ย ไปหาหมอชั่วคราว กินยาแก้ปวดชั่วคราวปล่อยปล่อยมาปล่อยใจไปทำงานได้ทำไปก่อนแต่พอเป็นระยะเรื้อรังคุณทำงานไม่ได้เลยระยะนี้แม้แต่คุณลุกยังลุกไม่ได้เลยปวด ปวดยาวแล้วมันจะเห็นผลชัดก็คือว่ามันจะมี เกิดที่ผิวหนังให้เห็นจะเป็นตะเป็นตะกอนเป็นก้อนๆขึ้นมาปูดขึ้นมาที่ผิวหนัง นะครับไอ้ก้อนตรงเนี้ยเราเรียกว่าโทฟี่ ไอ้ตัวโทฟี่มันจะคล้ายๆเป็นตาปลาตามหัวข้อหัวเข่าตามข้อศอกนะพวกเนี้ยอ่าแต่คนที่เป็นระยะนี้แล้วเนี่ยมันจะปวดตลอดเวลาลุกยังไม่ได้ปวดเลยลุกปุ๊บปวดนะครับ ปวดโดยเฉพาะหัวเข่าเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าแสดงว่าตะกอนอ่าเขาเรียกว่าผลึกของเกลือยูเรตมันเยอะมากมันตำตำตำติ้มตำตำทิ่มตำตามข้อข้างใน นะมันแทรกเข้าไปในน้ำในข้อแล้วตามตามข้อข้างในไม่ว่าข้อเท้านะข้อเท้าหัวเข่า เป็นไปได้หมดที่เท้าอันเนี้ย จะมีอาการปวดตลอดเวลาอันนี้คือรุนแรงแล้วนะครับ บางคนทำงานไม่ได้นอนอย่างเดียว นะครับเพราะนั้นสำคัญ คนเกิดคนที่อยู่ในระยะที่สี่เนี่ยนะครับ ระยะเนี้ยกินอาหารนี่หน่อยๆก็ต้องระวังเลยเพราะว่า อะไรที่มีตัวสารพิวรีนเยอะอย่างเช่นพวกยอดผัก บางชนิดก็มีสารพิวรีนเยอะเหมือนกัน นะครับ เนื้อก็กินไม่ได้อาหารทะเลก็กินไม่ได้ พวกของหวานที่มีน้ำตาลฟรุกโตสก็ไม่ได้ นะครับ ยิ่งยิ่ง น้ำอัดลมยิ่งไม่ได้ใหญ่นะครับ นะครับแล้วก็ ปัญหาคือแอลกอฮอล์บางคนไม่ทราบกินแอลกอฮอล์เข้าไปโดยเฉพาะเบียร์นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยมันช่วยทำให้การขับปัสสาวะลดลง นะซึ่งทำให้ระดับกรดยูริกเพิ่มขึ้นได้นะครับเบียร์นอกจากจะทำให้ กรดยูริกเพิ่มขึ้นแล้วมันยังมีผลนะทำให้โปรตีนเนี่ยในร่างกายเนี่ยมันแตกตัวออกมาเป็นพิวรีนเยอะขึ้น และเปลี่ยนเป็นกรด ยูริกเปลี่ยนเป็นเกลือยูเรตเพิ่มขึ้นด้วยเพราะนั้นระยะเนี้ยถือว่าเป็นระยะที่ ถ้าพูดถึงระยะสุดท้ายเนี่ยคือว่าเป็นระยะที่ไม่ดีแล้วนะครับไม่ดีเป็นแล้วก็คุณจะเป็นแบบทรมานมากเพราะนั้นนี่คือเป็นสี่ระยะของคนที่เป็นโรคโรคเก๊าท์นะครับ ตอนนี้เรามาดูครับจากงานวิจัยเนี่ย สารพิวรีนเนี่ยนะครับถ้าใครเป็นนานๆเป็นนานๆเป็นระยะเรื้อรังนะครับ ไม่ว่าคนที่สูงอายุหรือคนที่ทำงานเป็นได้ทั้งนั้นนะครับนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการอะไรขึ้นอยู่กับ กระบวนการเมตาบอลิซึมและกระบวนการกินของเราที่มีสารพิวรีนเยอะแล้วร่างกายไม่สามารถที่จะขับสารพิวรีน ขับกรดยูริกออกไปได้ได้เพียงพอได้ทันนะครับโดยเฉพาะคนที่กินน้ำน้อยเนี่ยนะครับ เมื่อมันเกิดการอักเสบมากๆนะครับมันจะเข้าไปเกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายไปถึงกระดูก เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเกาต์เนี่ยนะครับมันมีผลที่จะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนไปด้วย นะครับอันนี้ก็คนเป็นเกาต์เรื้อรังก็กลายเป็นโรคกระดูกพรุนตามมาต่อไป งานวิจัยนะครับ น้ำตาลฟรุกโตสอย่างที่บอกฟรุกโตสชื่อมันบอกแล้วฟรุก ฟรุตก็มาจาก fruit ผลไม้น้ำตาลฟรุกโตสมันอยู่ในผลไม้ นะครับซึ่งผลไม้มันจะมี กลูโคสผสมกับฟรุกโตส เพราะนั้นถ้าเราทานผลไม้หวานๆมากๆมันจะส่งผลทำให้อ่าเกิดกรดยูริกเพิ่มขึ้น เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้น นะครับทำให้เกิด ตะกอนหรือผลึกของกรดยูริกเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดเป็นโรคเก๊าท์ได้เพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการทานผลไม้หวานโดยเฉพาะตอนกลางคืน นะครับ แล้วก็จริงๆทานผลไม้ เป็นลูกๆเลยจะดีกว่าผลไม้ที่เขา ใส่เป็นกล่องมาเพราะนั้นมันมีแต่น้ำตาลฟรุกโตสทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปตอนนี้มาดูการรักษา การรักษาของทางการแพทย์เนี่ยเขาจะรักษาแบบสองแบบ นะครับแบบแรกคือคือการ ให้อาการมันบรรเทา ให้มันเบาบางลง ให้ลดการปวดลง อีกแบบหนึ่งคือการลดกรดยูริกไปเลย ลดกรดยูริกไปเลยนะครับ ก็คือเขาอาจจะใช้ให้ทานยา เอ็นเซด
อืม
นะครับ ทานยา เอ็น
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เซด นะทานยาอาการลดอาการปวด
เปล่า
หรือพวกกินยาพวก สเตียรอยด์ อันนี้คือคือไม่ดีเป็นยากดภูมิ นะครับดังนั้นผู้ป่วยบางรายเนี่ย อาอาจจะใช้ยา เอ็นเซด ไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไตแผลในกระเพาะหรือปัญหาอย่างอื่นนะคุณหมอก็จะใช้ยาของเขาลดอาการปวดโดยตรง นะเขาจะมีเขาจะมียาที่ลดอาการปวดโดยตรง นะครับ ก็คือตัวคอชิซิน ตัวนี้เป็นยาลดลดความเจ็บปวดได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าคนที่เป็นระยะยาว นะครับ คุณหมอจะมีการ ใช้ยาลดกรดยูริก อ่าคือไป ลดกรดยูริกยังไง ก็คือไปลดการทำงานของเอนไซม์อ่า xanthine oxidase ตัวนี้แหละอย่างที่บอก เพราะนั้นยาที่เขาให้มา เขาจะไปจัดการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวนี้ เพื่อไม่ให้สร้างกรดยูริกไงครับ นะเพราะนั้นคือ นี่คือคนที่เป็นระยะ ยาวๆ เพราะฉะนั้นต้องกินยาตัวนี้ด้วยยาแก้ปวดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้น การการเป็นเป็นเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยเอ่อมันสามารถเป็นได้ทุกคน แต่เริ่มต้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง พูดง่ายๆร่างกายแข็งแรง เซลล์ของเรา มันก็จะแข็งแรง เมื่อเซลล์ของเราแข็งแรง มันก็พูดง่ายๆมันจะหมดอายุช้ากว่า เซลล์ที่ไม่แข็งแรง ถูกไหมครับ เมื่อมันหมดอายุช้ากว่าจำนวนของพิวรีนก็ต้องน้อยลง น้อยกว่าคนที่เซลล์ที่ไม่แข็งแรง แล้วหมดหมดอายุเร็ว มันก็ทำให้พิวรีนเยอะกรดยูริกก็เยอะตาม อีกเรื่องคือเรื่องของการกิน ถ้าเรา จำกัดของการกินของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ฟรุกโตส หรือพวกเนื้อสัตว์ ก็จะทำให้ส่งผลลดจำนวนของสารพิวรีนลง ก็จะลดกรดยูริกลง ก็จะลดตะกอนของกรดยูริก หรือเกลือยูเรตลง ก็จะลดการเป็นเกาต์ลงไปได้ โอเคไหมครับ